สวัสดีครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอส พี นะครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับ นัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลนะครับ ไปกันที่สนามธันเดอร์โดมครับ เมืองทองธานีนะครับ ติดตามชมการแข่งขันเกมคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับ
เรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทีมเมืองทองยูไนเต็ดกันก่อนนะครับมีอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่อันดับที่ เก้า นะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
เมืองทองเป็นทีมที่มีสถิติการเล่นในบ้านดีมากๆนะครับฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่แพ้เกมในบ้านนะครับเจ็ดนัดที่ผ่านมาชนะ
ครับ
ห้า เสมอ สอง เลยครับ
ครับ
แต่สถิติฤดูกาลที่แล้วเจอกับนครราชสีมานี่
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะครับ เสมอในบ้าน หนึ่งต่อหนึ่ง และไปแพ้ที่โคราช หนึ่งต่อสี่ วีระเทพให้พิชาพิชาเบิ้ลเร็วลูกนี้อาแล้วครับ หลุดมาทางซ้ายแต่ว่าอ้าวอ้าวออกมาแล้วไม่สุดยังไงครับได้ไหมล็อกแล้วไหลมาจังหวะนี้แป้งแล้วจิ้งโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับโอ้แต่เกือบไม่เข้าครับจังหวะยิงของวิลเลียนป๊อปครับ นาทีที่สามเท่านั้นเองครับเมืองทองขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ
โอ้โหตัดสินใจไม่ดีครับธนชัยหนูราชครับผู้รักษาประตูของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับ
น่าจะเข้าตาเนี่ยครับจังหวะในเบิ้ลมาแล้วหลุดเลยนะครับ คนที่หลุดมาเป็นซาดอมิซาเยฟครับรัตนชัยพลาดครับ ซาดอก็ใจเย็นพอครับไหลมาตรงนี้นี่หลุดกรวิทย์หลุดวงศกรมาครับแต่ว่ากลายเป็นของดีครับ วิลเลียนป๊อปนี่เน้นๆครับแล้วใจไม่เรียกว่าใจเย็นด้วยนะครับไม่ยิงแต่จังหวะแรกครับจับเน้นๆแล้วโอ้โหกดลูกนี้เช็ดคานเข้าประตูไปครับ
ดูครับลูกเปิดมาลูกนี้ออกมาไม่ดีครับ แล้วดูครับซาดอร์มิซาเยฟดึงจังหวะแล้วไหลมาลูกนี้ให้กับวิลเลียมป๊อปนะครับ จับหนึ่งจังหวะแล้วครับมองแล้วยิงลูกนี้กดโอ้โหเต็มเท้าขวาเลยนะครับบอลไปเช็ดขานะครับเนี่ยครับยิงแบบข้ามศีรษะแนวรับของนครราชสีมามาด้าที่พยายามปิดมุมไว้ครับโอ้โหยิงแรงมากครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนาทีที่สามครับเมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี จากวิลเลียมป๊อปครับ
เกมในบ้านก็ยังผลงานดีต่อเนื่องครับ ปาลองครับทุ่มไปอ่ะยังได้อยู่ครับอับดุลฮาฟิส เปิดหักมาลูกนี้เอ้าจริงติดเซฟธีรพงศ์ครับ จังหวะชาร์จของอามาดูออตตาล่านะครับ
สว่าง ดูอีกครั้งครับโอกาสของนครราชสีมาครับเกือบได้ประตูตีเสมอครับอับดุลลามฟิตเปิดเข้าไปตรงกลางครับไปติดมือนิดเดียวครับของ พีรพงศ์ครับจังหวะที่ชาร์จตามน้ำของอาบดูออตตาล่าเนี่ยครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
จังหวะนี้อาแล้วครับพิชาวางยาวอีกแล้ว ให้มาที่วิลเลียนป๊อปครับ มีบุญทวีอ้อมมาสวยนะครับบุญทวีเปิดไปลูกนี้แรงเกินไปเอ้าซ้ายยังมีตัวเล่นครับ วงศกร วงศกรให้ซารอมิซาเยฟ มิซาเยฟเอาพลิกหนีมาได้แล้วไหลหักมาลูกนี้ยิงเลี้ยวหูนึกว่าหายแล้วครับว่านึกว่าเป็น สองศูนย์ ครับหลุดเสาแรกไปนิดเดียวครับวิลเลียนป๊อป
โอ้โห ซาดอร์มิซาเยฟกับวิลเลียมป๊อปนี่เข้าขาเหลือเกินครับดูครับโยกหลบเข้ามากรอบเขตโทษแล้วเห็นวิลเลียมป๊อปยืนอยู่ครับจ่ายกลับคืนหลังมาแล้วยิงลูกนี้ด้วยเท้าขวาครับบอลเฉียดเสาไปนิดเดียวครับดูครับเอาหลอกเอามาดูไปได้แล้วครับแล้วตวัดคืนกลับหลังมาให้กับวิลเลียมป๊อปกดด้วยเท้าขวาครับไม่ได้ประตูที่สองครับเมืองทอง
วางมาซ้ายอ่าครับอับดุลฮาฟิสมงคืนมาคาริคารีกลับมาที่อับดุลฮาฟิสครับ เปิดเข้าไปลูกนี้เอ้าสกัดไม่ดีบอลตกมาที่ซาเนกไหลให้คาริคารีกดด้วยซ้ายยิงไปโอ้โหมีกระชอกนิดนึงครับ
โอ้โหบอลริมเส้นด้านซ้ายครับอับดุลฮาฟิดบือระเฮงครับเปิดเข้ามาลูกนี้เลยไปครับพยายามเคลียร์ออกมาลูกนี้ของโรซ่าไม่ดีครับแล้วไหลมาแล้วกดด้วยเท้าซ้ายครับความเม่คาริคารี่ครับนี่ครับไหลมาซาฮาเนกจับหนึ่งจังหวะแล้วยิง บอลลอดขาไปนะครับแต่ว่านี่ครับรับจังหวะแรกนี่ก็ชอกครับพีรพงศ์
ตัดล้อโอ้มีลื่นเสียหลักครับแล้วตัดไปแล้วเอาละครับบอลของกรวิทย์ครับทางซ้ายมีกรวิทย์ออกแหวกมาเองสวยเลยครับแต่ว่ายังมีตัวขวางไปคนหนึ่งมุมแคบซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ประตูแรกในฤดูกาลนี้ของกรวิทย์ครับนาทียี่สิบสามเมืองทองหนีโคราชเป็น สองศูนย์ ครับ
โอ้โหลูกนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวทำได้ดีเลยนะครับกรวิทย์ทัศาครับ
ลูกนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆครับ แล้วเป็นบอลเปิดจากพิชาอีกแล้วนะครับแม่ให้มาครับกรวิทย์จังหวะแรกนี่พลิกหนีเฉลิมพงษ์แล้วไปพลิกหนีโอ้คือเอกนัทไปขาอ่อนล้มก่อนครับโอ้โหแล้ว
นี่ครับไป ครับ
พิสารเนี่ยก็หุบขาไม่ทันนะครับ โดนยิงลอดหว่างขาเข้าประตูไปเลยครับโอ้ลูกนี้สวยงามมากครับจังหวะของกรวิทย์
ยิงได้ดีมากครับกรวิทย์ทัศา ดูครับจับโยกนิดหนึ่งครับไปเสียจังหวะนะครับไปลื่นด้วยครับณัฐพงศ์สาริยาแล้วกดด้วยเท้าขวาครับลอดขาพิสารดอกไม้แก้วเข้าไปครับ นี่ครับ กดบอลพุ่งดีมากเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับนาทียี่สิบสามครับเมืองทองยูไนเต็ดหนีนครราชสีมามาด้าเอฟซีเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับจากกรวิทย์ทัศาครับนะครับ
สาเนกเปิดเก้าชกไม่ดีเอาตรงนั้นโอ้โหเอาโชคดีเอายังไม่พ้นซัด ไม่ตรงกรอบอีกครับอับดุลฮาฟิสบือราเฮง
ยิงด้วยเท้าซ้ายครับอับดุลฮาฟิดบุระเฮง
แต่แนวรับของเมืองทองยูไนเต็ดครับลูกนี้พลาดกันเองครับเนี่ยครับพีรพงษ์ชกแล้วเหลี่ยมไม่ดีอย่างดีว่าตรงนั้นนะป๊อปแต่ว่าเตะมาติดวีระเทพครับก็เลยโดนยิงสวนเลยครับโดยอับดุลฮาฟิส
ครับ จะเซ็งเหมือนกันแล้วครับคนที่เบียดกันเองก็คือผู้เล่นของเมืองทองเองนะครับไม่มีใครด้วยของนครราชสีมานี่ไม่ได้ใครไปกดดันเลยครับ
เอาละครับแล้วผู้ตัดสินครับคุณนพเดชเมืองงามนะครับเป่าจบสี่สิบห้านาทีแรกครับเกมรีโวไทยลีกที่สนามธันเดอร์โดมนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับออกนำนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรกทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ออกนำนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่สองต่อศูนย์ครับ มาที่อับดุลฮาฟิส หยอดไปลูกนี้ได้โขกบอลเบาเกินไปแล้วเหมือนจะไปติดด้วยครับจังหวะโขกของอามาดูออตตาล่าครับ
โอ้ลูกนี้เปิดได้ดีเลยครับอับดุลนาฟิดบุราเฮงครับเนี่ยผ่านแนวรับของเมืองทองมาเลยครับลูคัสโรซ่าครับแต่ว่าจังหวะมงของเอา เอามาดูเองก็มีตัวเบียดด้วยนะครับทำให้จังหวะมงนั้นไม่เต็มนะครับ
วิลเลียนป๊อปป๊อปแหวกมาป๊อปลุยต่อเอาอย่ามาเข้าเอาเป็นบอลของป๊อปแทงลูกนี้ปรเมศหลุดเดียวธงยังไม่ขึ้นครับปรเมศหลุดมาแตะหลบแล้วเรียบร้อยครับสามศูนย์เลยครับแตะล้ำหน้าครับโอ้โห คือผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ปล่อยให้จบการเล่นไปก่อนนะครับ
อืม โอ้โหนิดเดียวครับบอลเมธตัวสำรองครับเกือบทำประตูได้ครับแต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวยังไง วี อาร์ เช็คอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ สำคัญนะครับลูกนี้ถ้าเป็นประตูที่สามนี่ก็โอ้โอกาสกลับมาของนครราชสีมาได้ เอฟ ซี นี่ก็ยากแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่เป็นประตูนี่ก็
อ้าวถ้าแบบนี้ก็คดีพลิกสิครับโอ้โห
อ้าว
คือถ้าเส้นมาแบบนี้ไม่ล้ำนะครับ เพราะว่าดูครับ ตัวสุดท้ายของนครราชสีมาเท้าขวานะครับ
ขอไปดูเองครับ
อืมอ้าวให้เป็นประตูครับโอ้โหเป็น
แล้วให้ประตูครับ อืม
สามศูนย์ ครับ อู้ปรเมศอาจวิไลครับตัวสำรองครับทำได้เลยครับแล้วเป็นประตูที่สามในฤดูกาลนี้ของปรเมศครับ
นาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับเมืองทองได้ประตูนี้ห่างสามประตูต่อศูนย์ครับจากปรเมศอาจวิไลคนนี้นะครับนี่ครับไม่เสียเที่ยวเลยครับทำประตูได้ครับ โอ้โหดูอีกครั้งครับลูกนี้
ตอนแรกดูมุมนี้เหมือนล้ำครับแต่ว่าแต่ว่าพอดูที่ตีเส้นมานี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนครับถือว่าเคลียร์นะครับ
ใช่ครับ
วี อาร์
เนี่ยหลบพิศาจออกมาแก้ไปได้นะครับแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาครับ บอลดึงจังหวะของวิลเลียมป๊อปนะครับแล้วก็จ่ายให้ลูกนี้ครับปรเมศอาจวิไลแต่อย่างน้อยก็ โยกหลบพิศาจออกมาแก้แล้วแปะลูกนี้เข้าไปครับสามประตูต่อศูนย์นะครับนาทีเจ็ดสิบหกครับเมืองทองยูไนเต็ด
อ่าครับหลอกสวยครับอามาดูอัตตาลาเสาสองวิ่งมาลูกนี้โขกโอ้บอลชนเสาจะซ้ำอีกทีติดบล็อก
โอ้โห
อ่าครับอัปเปียอัปเปียยังได้อยู่หาเหลี่ยมยิงก็ติดสุพรครับ ยังบังได้ดีครับอัปเปียคูบี้อ้าวเดี๋ยวโดนงัดลูกนี้เสียฟาวครับ จังหวะฟาวของทาง พีรพงศ์นะครับ
ธีรพงศ์ไม่เห็นด้วยครับแต่ว่า โอ้งัดสลอยเลยครับโอ้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ย้อนมาเนี่ยเกือบเสียประตูเลยนะครับเมืองทองเอามาดูเปิดมาแล้วลูกโหม่งลูกนี้บุกไปชนคานครับ โอ้เป็นคนที่โหม่งเดี๋ยวต้องดูอีกครั้งนะครับ เป็นเดนิสนะครับ วิลานูเอวาครับ แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะที่จะยิงครั้งนึงติดบล็อกนะครับ เอาลูกฝ่าลูกนี้นะเนี่ยครับมางัด อัปเปียล่วงไป พีรพงศ์
ลูกนี้วิ่งมาซัดบอลเอ้าเข้าเฉยเลยครับโอ้โห
เอ้าโอ้
ตีไข่แตกไล่มาหนึ่งสามครับโอ้โหต้องเดือดร้อนถึงเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ
ลูกนี้ยิงฟรีคิกนะครับโอ้โห นานๆจะเห็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับทำประตูได้จากลูกฟรีคิกครับ โอ้โหไล่มาครับหนึ่งประตูต่อสามครับ โอ้โห ยังได้ลุ้นต่อนะครับอย่างน้อยตีไข่แตกได้นะครับนครราชสีมามาด้าจากลูกฟรีคิกของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับดูอีกครั้งครับ
นี่เป็นประตูที่สามประตูที่สองดูการนี้ครับบอลไม่โดนใครครับคือพีรพงศ์ครับ คือเพื่อนดันไปม้วนหลบหมดนะครับโอ้พีรพงศ์ก็เนี่ยครับทำท่าแล้วอยู่ข้างหน้าทำไมไม่สกัดเดี๋ยวดูนะครับ
ครับ โอ้โห ครับเหมือนหลอกหรือเปล่าเป็นลูกสูตรหรือเปล่าครับนี่
โอ้ลูคัสโลชาเตะผิดครับบอลก็เลยลอดวางขาเข้าไปเลยครับ พีรพงศ์ให้เอาหลุดมาเลยครับจังหวะนี้ปรเมศลุ้นลูกที่สองของตัวเองแล้วเป็นลูกที่สี่ของทีมไหลถวายพานแล้วก็ลูกที่ ไอ้ครับ โอ้โหวิลเลียมป๊อปครับประตูที่สิบในฤดูกาลนี้แล้วก็นำดาวซันโวร่วมกับแฮมิลตันซัวเรสกองหน้าของหนองบัวพิชยา เอฟซี ครับ
ฝังเลยครับแบบนี้เมืองทองยูไนเต็ดครับหนีไปเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับจากวิลเลียมป๊อปครับ
เลกแรกของฤดูกาลนี้โอ้ดูครับ ปรเมศลูกนี้ยิงได้ครับแต่ใจกว้างจริงๆครับ
ครับ พิสารพยายามจะยกมือว่าล้ำหน้านะครับแต่ว่าลูกนี้ เกือบไปครับพยายามที่จะสไลด์ขวางไว้แล้วด้วยเหมือนกันครับอดิศักดิ์หานเทศครับ แต่ว่ายิงได้ดีครับลูกนี้ยิงงัดโด่งมานะครับดูแล้วปรเมศหลอกเหมือนกันครับด้วยสายตาแล้วไหลมาด้านขวาวิลเลียมป๊อปจับหนึ่งจังหวะครับแล้วยกลูกนี้ครับ เจออดิศักดิ์หานเทศที่สไลด์ขวางไว้ด้วยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับนครราชสีมาตอนนี้ตามหลังเมืองทองห่างนะครับ
กำลังจะครบห้านาทีของการทดเวลาครับ บอลที่อับดุลฮาฟิสบุลาเฮงไหลมาลูกนี้อัปเปียคูบี้แต่ว่าบุญทวีถึงก่อนครับแล้วก็ได้ฟาวล์ด้วย วันนี้ผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดยาวครับเกมลีโวไทยลีกนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับที่ธันเดอร์โดม เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับเราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจอกันก่อนหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ